จากสถานการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในจังหวัดนราธิวาสนะครับ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนี้นะครับ สถานการณ์อุทกภัยนะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 25 นะครับ จนถึงณวันนี้นะครับ วันนี้ก็ฝนก็กำลังโปรยปลายกำลังตกอยู่นะครับ ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ สาเหตุที่สำคัญที่เกิดเรื่องนี้นะก็คือมันเกิดจากฝนตกหนัก แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำป่าไหลหลากนะครับ ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ก็ทำให้มีผลกระทบต่อโรงเรียนของนราธิวาสเขต 1นะครับข้าราชการครูและก็บุคลากรทางศึกษานะครับ ผู้ปกครองนักเรียนตลอดจนถึง นักเรียนในเขตรับผิดชอบของนราธิวาสเขต 1นะครับ ต้องนำเรียนเบื้องต้นว่านะครับ นราธิวาสเขต 1นะครับ มี โรงเรียนในพื้นที่ 148 โรงนะครับ มีพื้นที่รับผิดชอบ 5 อำเภอนะครับ ตั้งแต่อำเภอเมืองอำเภอ ยี่งอบาเจาะดือเสาะนะครับ แล้วก็ศรีสาครนะครับ มีจำนวนโรงเรียนนะครับ 184 โรงเรียนนะครับ บุคลากรของเราทั้งหมดนะครับ มี 3,128 คนนะครับ มีนักเรียน 33,427 คนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ที่ พี่เพื่อนน้องนะครับ โรงเรียนที่ได้รับผลกระทบ นะครับ ต่อพื้นที่นราธิวาสเนี่ยนะเขต 1เนี่ยครับ ก็ กระทบทั้ง 5 อำเภอเลยนะครับก็เนื่องจากว่า นราธิวาสเขต 1เนี่ยนะครับ มี พื้นที่ที่ติดต่อกับแม่น้ำสายบุรี และก็แม่น้ำปัตตานีนะครับเนาะ มีโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบนะครับจำนวน 74 โรงเรียนนะครับ แล้วก็มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ มีผลกระทบ317 คนนะครับ นักเรียนมีผลกระทบอยู่นะครับ 4,091 คนนะครับ นราธิวาสเขต 1นะครับ ไม่มีผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ส่วนในเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่สามารถประเมินมูลค่าได้นะครับ เนื่องจากว่าโรงเรียน บางโรงนะครับ ก็ยังไม่สามารถ ผู้บริหารบางท่านนักเรียนนะครับ ยังไม่สามารถเข้าสู่โรงเรียนได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสำนักงานเขตพื้นที่นราธิวาสเขต 1นะครับ ก็ได้จัดทีมนะครับ ออกพบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจช่วยเหลือนะครับ อยู่มาตลอดเลยนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ 3 วันที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ ได้ดำเนินการนะครับ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ เราก็ได้มี นะครับข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ แจ้งเตือนนะครับ ข้อมูลข่าวสารนะครับ ของกรมอุตุตลอดระยะเวลานะครับ ในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ที่สองที่เขตพื้นที่ได้ดำเนินการนะครับ ก็ได้จัดตั้งศูนย์รับความช่วยเหลือนะครับ ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ โดยความร่วมมือของพี่เพื่อนน้องนะครับ แล้วก็ส่วน องค์กรนะครับกตวนอกสของเขตพื้นที่มาตลอดนะครับ ในการดูแลนะครับ สิ่งที่สำคัญที่เราปฏิบัตินะก็คือได้ลงพื้นที่นะครับ ออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับจำนวน ทั้ง 74 โรงเรียนเลยนะครับ ทั้ง 5 อำเภอ นะครับ ก็ ต่อไปที่เขตพื้นที่ได้ทำนะครับ ก็คือในเรื่องของการแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ ขอความร่วมมือ จากหน่วยงานต่างๆนะครับ เพื่อช่วยกันบริจาคนะครับ เครื่องสาธารณูปโภคอุปโภคนะครับ เป็นการเร่งด่วนแล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับขออนุญาตโชว์ ขึ้นภาพให้ดูหน่อยนะครับ ความเสียหายของโรงเรียนนะครับ น้องๆขึ้นภาพนะครับ ที่ทีมงานของเขตพื้นที่นะครับ ได้ออกไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจนะครับ กับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ อันนี้นะครับเป็นภาพของโรงเรียนบ้านนาโอนนะครับอำเภอรือเสาะนะครับจะเห็นได้ว่า นะครับ ภาพอาคารเรียนนะครับ อาคารอเนกประสงค์นะครับ จมอยู่ใต้น้ำเลยนะครับนะ แล้วก็ ภาพอาคาร2ชั้นเนี่ยครับ ท่วมชั้นที่2เลยนะครับ นี่เป็นโรงเรียนบ้านนาโอนนะครับอำเภอรือเสาะนะครับนราธิวาสเขต 1นะครับ ตอนนั้นขณะประสบเหตุนะครับ ทีมงานก็ได้ลงไปเยี่ยมนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายภาพไว้นะครับ พอหลังจากที่น้ำลดนะครับนำเรียน ทางท่านผู้บริหารระดับสูงว่านะครับ ใน พื้นที่ของนราธิวาสเขต 1นะครับ น้ำนะครับ น้ำเนี่ยนะครับ จะท่วมด้วยความรวดเร็วนะครับ แล้วก็จะลดด้วยความรวดเร็วนะครับ แต่ว่าเมื่อลดแล้วนะครับ ก็ทำความเสียหายให้มันมากพอสมควรนะครับ ที่โรงเรียนบ้านนาโอนนะครับ ตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วนะครับ จากที่ท่วมทั้งเห็นเฉพาะหลังคาเนี่ยก็ลดลงมานะครับ เหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ความเสียหายนี่เยอะมากเลยนะครับ อาคารเรียนห้องเรียนนะครับ นี่ก็คือภาพที่ทีมงานได้ลงไปเก็บมานะครับ โรงเรียนต่อไปที่ประสบอุบัติเหตุสำคัญก็คือโรงเรียนบ้านนาดานี่นะครับ ภาพแรกนี่ท่านเห็นไหมครับว่า เห็นเฉพาะหลังคา นั่นคืออาคารเรียนสปช 105/29 ครับ2ชั้นนะครับ เนาะ เห็นเฉพาะหลังคาครับ นะครับ อุปกรณ์เอกสารต่างๆ เนี่ยท่านผู้บริหารนะครับ แล้วก็ครูก็ได้ นำขึ้นชั้น2หมดแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อน้ำเนี่ยน้ำท่วมนะครับ ถึงอาคารเรียน หลังคาของอาคารสพช.นะครับอาคาร2ชั้นเนี่ยครับถึงหลังคาเลยนะครับ ทีมงานก็เข้าได้ไปเยี่ยมนะครับหลังจากที่น้ำเสวตครับตอนนี้นะครับพอน้ำลดเนี่ยนะครับนี่คือโรงเรียนบ้านนาดานะครับนั่นจากสภาพนะครับ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย นะครับที่โรงเรียนนี้นะครับ ทีมผมแล้วก็ทีมงานได้เข้าไปนะครับเพราะว่า ครูนะครับ ของโรงเรียนนะครับแล้วก็นักเรียนของโรงเรียนนะครับ คุณครูคนหนึ่งนะครับวิ่งเข้ามากอดผมเลยนะครับว่าผอ.คะหนูใส่ชุดนอนนี้มาตั้ง3 วันแล้วครับนะครับเพราะเสื้อผ้าอะไรหายหมดเลยนะครับบ้านก็ไป บ้านก็น้ำท่วมจมหมดเลยนะครับนี่คือสภาพนะครับห้องคอมห้องอะไรห้องต่างๆนะครับห้องสำนักงานห้องอะไรไม่เหลืออะไรเลยนะครับหนักมากนะครับที่โรงเรียนบ้านนาดานะครับต่อไปโรงเรียนที่ไปเยี่ยมต่อไปนะครับก็คือโรงเรียนบ้านจะไรเบาะอันนี้นะครับก็ นะครับ ก่อน ตอนเหตุการณ์นะครับนะก็ น้ำก็มากนะครับเป็นอาคารเรียนป.1 กทั้งหมดนะครับไอ้ภาพที่2ที่เห็นลอยอยู่นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งหลายก็ น้ำท่วมเต็มหมดเลยนะครับพอเกิดหลังเหตุการณ์เนี่ยนะครับ2 วันเท่านั้นครับที่น้ำท่วมโรงเรียนนี้นะครับนั่นนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้น นะครับตรงนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักภาคใต้นะครับท่านสราวุธนะครับก็ได้ไปเยี่ยมได้แบ่งกำลังใจนะครับแล้วก็มอบของ อะไรให้กับนักเรียนด้วยนะครับนะ โรงเรียนต่อไปที่เสียหายค่อนข้างหนักก็คือโรงเรียนบ้านรือเสาะนะครับบ้านรือเสาะอำเภอรือเสาะนะครับ ตอนที่ประสบเหตุนะครับ ทางผู้บริหารทาง ทีมงานนี่ไม่สามารถได้เข้าไปเลยนะครับโรงเรียนนี้ติดอยู่กับแม่น้ำสายบุรีนะครับ ก็หลังจากนั้น ลดตามสภาพเห็นนะครับ นั่นก็คือ ภาพแรกนี่ก็เป็น รั้วนะครับโรงเรียนภาพที่2เนี่ยเป็นอาคารเรียนนะครับไปทั้งหมดเลยนะครับ นั่นคือความเสียหายนะครับมีอีกโรงไหมหรือว่าหมดแล้วนี่ครับ นี่อีกโรงหนึ่งนะครับโรงเรียนบ้านรือเสาะนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับสภาพ ทั้งหมดทั้งหลายนะครับปีนี้เป็นปีที่นะครับหลังจากนั้นนะครับก็นะครับทีมงานก็ได้ลงนะครับคณะทีมงานเนี่ยผมก็จัดทีมงานนะครับแบ่งสายกันไปนะครับทั้ง5อำเภอเลยนะครับของเขตพื้นที่นะครับมีท่านรองท่านผู้อำนวยการกลุ่มนะครับท่านประธานศูนย์เครือข่ายนะครับ ตั้งทีมงานที่ ช่วยเหลือนะครับเบื้องต้นไปก่อนนะครับ วันนี้นะครับนำเรียนว่าวันนี้เราก็ เราก็ได้ตั้งศูนย์รับความช่วยเหลือนะครับพี่เพื่อนน้องนะครับเราก็ไม่ทิ้งกันนะครับได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์สินมา มากพอสมควรอยู่ตั้งที่เขตนะครับเราก็จะเตรียมออก ช่วยเหลือนะครับรวมทั้งก็ ยังมอบเงินนะครับส่วนหนึ่งนะครับที่จะดูแลช่วยเหลือนะครับเรา ต้องช่วยเหลือจำเป็นเร่งด่วนนะครับตอนนี้ขณะที่ผมพูดอยู่ตรงนี้นะครับมีรถนะครับวิ่งนำของนะครับที่จะมาช่วยเหลือนะครับโรงเรียนนะครับข้างหน้าผ่านไปเลยนะครับเนาะนี่คือที่เราได้ช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่ ทีมงานลงไปแล้วนะครับแล้วก็ นี่คือข้อมูลนะครับนี่คือข้อมูล 4,000 กว่าคนนะครับ ตอนนี้ยังรายงานมานะครับยังไม่ครบยังไม่หมดนะครับ 4,000 กว่าคนที่ประสบภัยตอนนี้ทั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ภาพต่อไปครับ นี้นะครับทีมงานนะครับที่ไปช่วยเหลือนักเรียนนะครับเนาะ นี่โรงนะครับโรงเรียนที่เกิดมันไม่ค่อยชัดนะครับแต่ไม่เลยผ่านไปเลยนะครับเนาะสิ่งที่คณะทำงานนะครับแล้วก็ทีมงานที่ไปลงเยี่ยมนะครับก็พบว่านะครับความจำเป็นเร่งด่วนนะครับที่ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับตลอดโรงเรียนนะครับเนาะก็คือในเรื่องของถุงยังชีพนะครับ ถุงยังชีพทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับตอนนี้ คุณแม้กระทั่งคุณครูของเราเองนะครับ ในเรื่องหม้อข้าวนะครับในเรื่องอะไรก็ไม่มีเลยนะครับน้ำท่วมหมดเลยนะครับบางคนเนี่ยนะครับต้องขึ้นไปอยู่บนหลังคานะครับของบ้านนะครับเพื่อรักษาชีวิตให้รอดนะครับ เนาะนะครับเครื่องถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับที่จำเป็นนะครับ เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าสำหรับผู้บริหารครูนักเรียนนะครับ นักเรียนนะครับ ก็ มี ประมาณ10 กว่าคนนะครับที่วิ่งเข้ามาแล้วบอกว่าท่านผอ.หนูไม่มีเสื้อนักเรียนเลยหายไปหมดแล้วนะครับก็ ตัวนี้นะครับเราก็ต้อง ช่วยเหลือนะครับตอนนี้เราในเขตพื้นที่นะครับเราช่วยกันระดมทุนนะครับซึ่งมาได้มามากพอสมควรนะครับจะแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งต้องแก้ปัญหาในระยะต่อไปนะครับ ก็ในเบื้องต้นในเขตพื้นที่นราธิวาสเขต 1นะครับก็นำเรียนนะครับให้กับท่านผู้บริหารระดับสูงนะครับท่านเลขาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับท่านรองนะครับได้ทราบเบื้องต้นนะครับ ส่วนข้อมูลความเสียหายนะครับแล้วก็รายละเอียดในการ กับความจำเป็นนะครับก็ต้องรายงานต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ